ปัญหาขยะนับเป็นปัญหาที่สำคัญของสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน โรงเรียนของเรามีปัญหาขยะไม่น้อยในแต่ละวัน แล้วก็เพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ จากการบริโภคของนักเรียนแล้วก็ครูในโรงเรียน ทั้งจากบรรจุภัณฑ์ สิ่งของเหลือใช้ แล้วก็จากการใช้ทรัพยากรที่ไม่คุ้มค่า ซึ่งขยะเหล่านี้นะคะก็ก่อให้เกิดปัญหามลพิษภายในโรงเรียน ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรค จึงสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องเร่งให้มีมาตรการในการขจัดปัญหาอย่างเร่งด่วน แล้วก็เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ ครูและนักเรียนจึงร่วมกันคิดหาแนวทางแก้ปัญหาและจัดการขยะร่วมกัน โดยสำรวจปัญหาสภาพแวดล้อมที่มาของปัญหา โดยเริ่มจากตัวนักเรียนและห้องเรียน จนได้แนวทางการจัดการขยะที่เริ่มต้นจากนักเรียนและห้องเรียน โดยมีการแยกขยะประเภทขยะในห้องเรียน เป็น wood paper และพลาสติก เราเริ่มการแยกขยะในห้องเรียน โดยใช้ถังสังฆทานที่เหลือมากมายจากวัดโขดหิน มาแยกขยะในห้องเรียน การให้นักเรียนแยกขยะเป็นการฝึกให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจ เรื่องประเภทของขยะและการแยกขยะ อีกทั้งยังฝึกให้นักเรียนมีวินัย รู้จักรับผิดชอบตนเอง แล้วก็รับผิดชอบต่อสังคม สามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์และรู้คุณค่า
กระดาษ เนื่องจากโรงเรียนของเรามีการใช้กระดาษดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในปริมาณที่เยอะมาก โรงเรียนจึงเล็งเห็นปัญหาดังกล่าว เพื่อลดปัญหาขยะที่เกิดจากกระดาษ หนึ่ง นำกระดาษมา reuse ใช้กระดาษให้ครบสองหน้า และนำกระดาษที่ใช้หน้าเดียว มาทำสมุดจดบันทึกต่างๆที่จำเป็น สอง นำกระดาษมา reduce ใช้ คิว อาร์ Code และ Google Form แทนการใช้กระดาษ และยังใช้ Plickers Kahoot เข้ามาในการช่วยทำแบบตอบคำถามและแบบทดสอบในชั้นเรียน รวมถึงการหาเสียงผ่านไลฟ์สดไปยังชั้นเรียน และการเลือกตั้งแบบ สี่จุดศูนย์ โดยเลือกตั้งผ่าน Google Form อีกด้วยค่ะ สาม รีไซเคิล นำกระดาษมาทำเป็นหมวกเทวดาเพื่อใช้ในกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กระถางต้นไม้ Paint Me ที่สามารถนำมาแทนกระถางต้นไม้
พลาสติกเราได้ทำการ reduce คือลดการใช้ Single Use Plastic Foam โดยใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ใช้แก้วน้ำหรือกระติกน้ำแทนการซื้อน้ำดื่มขวดพลาสติก ใช้กล่องข้าวหรือปิ่นโตใส่อาหาร มารับประทานในช่วงเช้า แทนการใช้ถุงพลาสติก และยังนำกับข้าวใส่ปิ่นโตไปทำบุญที่วัด เนื่องในวันพระ ซึ่งกิจกรรมนี้มีชื่อว่าปิ่นโตบุญ
จากการที่โรงเรียนของเรามีเศษใบไม้และกิ่งไม้เป็นจำนวนมาก โรงเรียนจึงได้จัดทำเสวียนขึ้นมา เพื่อที่จะรีไซเคิลขยะเหล่านี้ให้กลายเป็นปุ๋ย โดยหลักการของเสวียนก็คือ เมื่อเศษใบไม้และเศษไม้ชิ้นเล็กๆ เกิดการทับถมกันมากขึ้น ทำให้เกิดการย่อยสลายของจุลินทรีย์ ให้กลายเป็นปุ๋ยที่ให้สารอาหารแก่ต้นไม้ และเสวียนของเรายังสามารถย่อยสลายไม้ไอติม และเศษดินสอ และอื่นๆจากห้องเรียนเราได้อีกด้วยค่ะ
ถุงนมเป็นขยะที่มีปริมาณมาก เนื่องจากนักเรียนดื่มนมในแต่ละวัน และนำไปทิ้งในถังขยะ จึงเกิดกลิ่นเน่าเหม็นเป็นปัญหารบกวนอย่างมาก โรงเรียนจึงได้จัดทำกิจกรรมภายใต้โครงการ One School One Product ถุงนมกู้โลก ร่วมกับบริษัท เอส ซี จี ซึ่งถุงนมที่เราตัดล้างตากเสร็จแล้วนำมารีไซเคิลและนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ เก้าอี้กระถางต้นไม้และกรีนโคนและปัจจุบันขยายเครือข่ายรับถุงนมจากโรงเรียนใกล้เคียง เพื่อนำมาแลกผลิตภัณฑ์ถุงนมเหล่านี้ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากเพื่อนๆต่างโรงเรียนเป็นอย่างดี เนื่องจากหลายๆโรงเรียนก็ประสบปัญหาการจัดการถุงนมเช่นเดียวกัน จากนั้นน้ำที่ได้จากการล้างถุงนมจะถูกส่งไปเก็บในเรือนเพาะชำเพื่อนำน้ำมารดผักและต้นไม้ โดยมีจักรยานปั่นน้ำซึ่งต้องใช้แรงปั่นของนักเรียนโดยจะใช้นักเรียนที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐานมาปั่นเพื่อเป็นการออกกำลังกายไปในตัว อีกทั้งผักยังจะได้ปุ๋ยจากเศษน้ำนมที่เหลือ และสามารถนำผักไปประกอบอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนได้อีกด้วยครับ
เศษอาหารเกิดจาก ช่วงเวลากลางวัน นักเรียนจะได้รับอาหารที่เหมาะสมสำหรับตัวนักเรียน แต่ถ้าหากนักเรียนทานอาหารไม่หมด เศษอาหารที่เหลือจะถูกนำไปทิ้งในถังกรีนโคน กรีนโคนหรือเรียกอีกอย่างว่า ถังหมักรักโลก เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับเปลี่ยนเศษอาหาร ให้กลายเป็นสารปรับปรุงดิน เพื่อเพิ่มแร่ธาตุในดิน โดยไม่ส่งกลิ่นรบกวน เราจะฝังถังหมักรักโลกไว้กลางแดด แล้วนำเศษอาหารมาเทใส่ในตัวถัง
จากการจัดกิจกรรมดังกล่าวจะเห็นได้ว่า ในหนึ่งปีการศึกษาโรงเรียนของพวกเราจะช่วยลดขยะประมาณปีละ สี่พันหนึ่งร้อยเก้า กิโลกรัม
การจัดการปัญหาขยะโรงเรียนของพวกเราอาจเป็นแค่ส่วนหนึ่งในพื้นที่เล็กๆเท่านั้น
และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ นักเรียนได้ตระหนักถึงปัญหาต่างๆ ที่เกี่ยวกับขยะ
และปลูกฝังให้นักเรียนใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่า และเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด
จะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงแนวคิดเพียงเล็กน้อยในเรื่องของการใช้ทรัพยากร การเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าและก็มีประโยชน์ หรือการ rethink จึงเป็นวิธีการที่สำคัญที่สุดที่โรงเรียนจะต้องปลูกฝังให้เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนทุกคนค่ะ
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหากับพวกเราสิครับ แค่คุณคิดชีวิตก็เปลี่ยน เฮ้